สวัสดีครับ วันนี้มารีแอคชั่นหนัง ที่จะเข้า Netflix แล้วกันนะครับ เพราะว่าหนังโรงตอนนี้ก็มี Mickey 17 ที่กำลังที่เป็นที่น่าสนใจนะ แต่ผมเห็นหลายๆสำนักรีวิวไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะ ผมก็ไม่มีโอกาสได้ไปดูเลยนะครับ ก็เลยมารีแอคชั่นหนังซะก่อนวันนี้ หนังที่จะรีแอคชั่นคือ The Electric State หนังของพี่น้องรุสโซนะโจกับแอนโทนีซึ่งทำให้กับ Netflix โอ้สองพี่น้องนี้ทำหนังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ Endgame Infinity War กัปตันอเมริกา Winter Soldier นะครับ มันก็มีแต่หนังใหญ่ๆสเกลแบบซับซ้อน ไว้ใจได้พูดง่ายๆสนุกแน่นอน เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับ เรื่องที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์ เกี่ยวกับโลกอนาคต ที่โดนหุ่นยนต์ยึดนะแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นปีไหน ลองดูซิว่าในตัวอย่างมันบอกอะไรเราบ้างนะครับอ่ะลองมาดูพร้อมๆกันนะครับ
15 grand.
Is it loaded?
โอ้ลุคของ คริสแพทเนี่ย
Yes, sir.
Well, then I'll pay the zip.
ลุคมาเซอร์
What's wrong with you?
Took your freaking time, didn't you?
Cool your jets.
Let's go.
Hey, you. Hands up. Turn around. Is that a Cosmo bot?
รุสเซลบาเทอร์
Are you telling me that my breakthrough broke out?
This bot knows where to find my brother. I want him back.
Find him!
We have a chance to tear their whole sick system down. Humans and bots
โอ้ มิลลี่บ๊อบบี้
fighting against the real enemy.
บราวน์
Oh, I like the way she sings.
จากที่เราเห็นในคิงคองเด็กๆ ตอนนี้เป็นสาวแล้วนะ
Yeah. Incoming! I am not dying to Marky Mark and the Funky Bunch!
I actually like this song.
Stuck on this! Uh-uh. Inappropriate.
Really?
Get ready.
I am going to save my brother.
Robots helping humans.
I know, it's nuts. No offense.
Get it all the time.
14 มีนา สัปดาห์หน้าแล้วนี่ 14 มีนาวันศุกร์หน้าหรือเปล่านะ โอ้โหพี่น้อง เข้า Netflix นะครับเพราะฉะนั้นเราได้ดูกันทั่วหน้า นะ สตรีม 14 หนังที่เข้าโรงก็น่าดูทั้งนั้นเลย แล้วยังมีสตรีมมิ่งอีกตัวนี้จะมา แย่งหนังโรงหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหแบบ เป็นเรื่องราวของ หุ่นยนต์ ยึด โลกหรือเปล่า หุ่นยนต์ที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้แล้วหรือเปล่า ทำสงครามกับหุ่นยนต์ดูแล้ว แต่มันมีบริษัทหนึ่งที่ควบคุมหุ่นยนต์ไว้อีกทีหนึ่ง ดูแล้วน่าจะเป็นตัวร้าย แล้วก็เวลาสวมเข้าไปก็เป็นเหมือนหน้าคนเลย หรือว่าคนเนี่ยถูกควบคุม ทำให้เป็นหุ่นยนต์ หรือเปล่าในโลกอนาคต ซึ่งดูแล้วก็ ดูจากภาพแล้วไม่ใช่แบบ ภาพที่มันแบบเวอร์วังอลังการที่เป็นอนาคต ยวดยานพาหนะเวอร์เวอร์ไม่ใช่นะครับ มันเหมือนกับ อนาคตที่ล่มสลายแล้วด้วยซ้ำนะดูจากที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่สิ่งสวยงามเลยโลกในอนาคตนะ แล้วก็หุ่นยนต์ก็ผุๆพังๆมีแต่หุ่นยนต์ตัวร้ายที่มันเจ๋งๆแต่หุ่นยนต์ผุๆพังๆนี้น่าจะเกิดจากการหุ่นยนต์ตัวร้ายแหละแล้วเอามาซ่อมเอา พระเอกคริสแพทกับ มิลลี่บ๊อบบี้บราวน์ โอ้โหโตสัก จากเราเห็นเด็กๆนะ ก็อดซิลล่า vs คองอ่ะ ก็เริ่มโตแต่ตอนนี้เป็นสาวเลย เรื่องนี้นี่ต้องดูแน่ๆพี่น้อง ดูทางสตรีมมิ่ง นะเพราะฉะนั้นเราได้ดูกันทั่วหน้าแน่นอน ดูในบ้านหนังเรื่องนี้ ต้องเข้าเครื่องเสียงที่มัน อลังการหน่อย นะหนังสไตล์อย่างนี้นะ แต่คำวิจารณ์ไม่ค่อยดี เห็นได้ข่าวนะครับ คำวิจารณ์แบบออกเป็นมะเขือเทศเน่าด้วยซ้ำมั้ง แต่อย่าไปใส่ใจคำวิจารณ์ครับ คำวิจารณ์น่ะนักวิจารณ์น่ะ ดูสิ่งที่เขาชอบสิ ดูสิ่งที่ออสการ์ทั้งหลายสิ หนังดีของนักวิจารณ์ <laughs> เอาหน้าขำ เรามาดูแบบสไตล์ของเรารับรองมันสนุกแน่นอน เรื่องนี้ รับประกันโดยพี่น้องรุสโซ นะทำหนังมันดีๆ เนื้อเรื่องเด่นๆนะ เนื้อหาซับซ้อน production ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ลงทุนเยอะๆ รู้สึกว่าตัวนี้ก็ลงทุนเยอะนะครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่า200 ล้านมั้งเนี่ย นะยังกับหนังใหญ่เลยแหละ นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ สัปดาห์หน้าละ จะเป็นยังไง พี่น้องเห็นว่าไง น่าดูไหมคอมเมนต์ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย สวัสดีครับ